สวัสดีค่ะ เจอกันนี้แล้วจ้ะกับแม่บ้านพากิน มาจ้าพี่น้องมื้อนี้กินตำบักหุ่ง โคตรว่าฮ้อนว่าอ้าว กินตำบักหุ่งกับไข่ต้มกับ ลวกกุ้งแล้วก็ ปลาแห้ง โอ้ ปลาแดดเดียว ปลานิ่นจ้ะ มาตำบักหุ่งใส่ปูอัน ปูแป้น ผักเข้าก็มีผักสลัดแล้วก็ ผักบุ้งนามะระขี้นกจ้ะ มาจ้ะกินเลยเนาะ หิว ปู ปิดบนหนนะยังหวานคือเก่า
ไว้หน้า เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบด่าแล้ว
ตามตู้เย็น พี่น้อง ปูมันขนาด มาเป็นปูแป้นเลยจ้ะ อืม กรอบกรอบ หัวก็ย่ำได้ ขอใช้มือด้วยจ้ะ บ่ใช้มือบ่ถนัดมาตำบักหุ่ง
อาจจะอย่างนี้
กุ้งนิ่ม กินได้เบ้อ
แล้วจะเราไปทำไม
งานนี้เหมือนว่าอะไร ไข่ต้ม ก็ดีเป็นตานี่
หนีหมดเลยอ่ะ เหี้ยไม่ตายเหี้ยตายยากมากเลย
แมง เฮ็ดเอง ทำเองจ้ะ
ก่อน
ปลาเขื่อน
ไอ้เหี้ยวางกันบ้านได้เหมือนกัน ไอ้ตัวดูไม่ออกอะ ซื้อยังไงอ่ะ ไม่คอยดีคอยมีเขาเลื่อนออก ตัวเนี้ย เนี่ยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ แล้วเวลามันหามันก็กด
ต้มห้านาที พอดีเป็นตอนนี้ ตอนนั้นยำปูเพื่อจะแล้ว แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือชั่วโมงนึง มันต้องหลายแต่มันสิเค็มหก แซ่บ ห้าโมงกว่าก็มืดละ กระเทียมโทน แห้งโดนแห้งแซ่บ อืมมืดแล้วพี่น้อง มืดไม่เป็นไร เบิด เบิดปะ น้ำแดงจึงครึ่งคุณนะ อืม มืดละ เอาละคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ